โอเคครับพี่แบม
มาฮะต่อเนื่องครับทุกคนนี่ยังไม่หมดนะด่านเยอะมากจริงๆ
ไม่หมด เซอร์ไพรส์จัดเต็ม
ใช่จัดเต็มจริงๆครับแล้วก็เดินทางมาถึงอีกด่านเพราะเมื่อกี้สมมุติว่าถ้าถ้าแข่งจริงก็คือข้ามนี่มาข้ามนี่มาแล้วก็ต่อนี่แล้วโอ้โห แล้วในวันแข่งนี่จะมีคนยืนหล่อมาให้
เขาจะเป็นแบบไหน คนเคยร้ายที่ไม่ร้ายต่อคนเคยรัก
เอ้ย
คมเสมอ มาเรื่อยๆฮะพี่ติ๊กผม
ผมไปต่อยากเลยดู
ค่ะก็อยากชวนทุกคนมาดูนะคะ คือพอขึ้นชื่อว่าหนังมาเวลอะเรามั่นใจได้เลยว่าสมจริงแน่นอน แล้วก็สนุก แล้วก็ในเรื่องนี้ก็เหมือนจะมีความฮาด้วยเราก็จะได้สีสันอะไรใหม่ๆ
ใช่แล้ว
ไปแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วย มีนักแสดงที่คุณภาพมาเล่นกันเพียบเลย ยังไงก็มาดูกันเยอะๆนะคะ
ณิชาเชียร์ใครนะฮะณิชาเชียร์ใคร
ค่ะ
เชียร์นักแสดงคนไหนสุดนะ
เยเลน่าค่ะ
เออ
เอ๊ แล้วก็ชอบความแบบว่า action comedy มาเต็มอยู่แล้วในสไตล์ของ Marvel
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะกับเรื่องนี้ Thunderbolts นะฮะขอบคุณณิชาครับพี่ติ๊กครับเชิญครับ เรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีครับและสำหรับช็อตที่สามนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณพิมพ์สิริทองร่มโพครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชนครับปรบมือกับพี่พิมพ์ด้วย นี่ใครที่ดูผ่านทางไลฟ์ทุกช่องทางของ เอส เอฟ Cinema นะแชร์กันเยอะเลย
ต้องนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้เลยและห้ามพลาดนะครับจองตั๋วล่วงหน้าได้แล้วตอนนี้นะฮะที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema ครับ
เนี่ยความน่ากลัวก็คือจะโดน spoil นี่ไงเลยเป็นเหตุผลที่เราชวนทุกครั้งที่เราเจอกันนะคือแบบอย่าลืมไปดูรีบๆดูก่อน
รีบดู จริงๆที่วิว สามสิบ เมษายนหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับ
ใช่แล้วครับวันนี้ผมแบมปฏิพัฒน์ครับ
และผมแชมป์เจสซิวิตขอลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเย้
ก็คือด่านเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากเยเลน่าค่ะคือเป็น character ที่เขาแบบมีความคล่องตัวสูงมากๆ
ครับผม
แล้วก็เก่งรอบด้านมากๆ แล้วก็เขาก็เลยดีไซน์มาว่าแบบให้ปีนเชือกเนี้ยข้ามไปลงที่ฝั่งโน้นค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่
โอ้ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายค่ะ
ไม่ง่ายครับผมผมผมตั้งแต่เห็นมาอันที่หนึ่งกันเหนือเนี่ยไม่มีอันไหนง่ายเลยครับพี่
ใช่
เออ
ใช่แล้วตอนตอนที่บอกว่าหนูต้องอยู่ฐานเนี้ยหนูก็ถามอย่างแรกเลยว่าหนูต้องเล่นด้วยหรือเปล่าคะ
คืออยากปีนแน่นอน
เพราะว่า ไม่น่าไหว
แล้วคำตอบที่ได้คืออะไรฮะ
เขาก็บอกอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมีพี่เขาเล่นให้ดู
เออ
อ่า
เอ
โอเค
อวันนี้มาแบบสวยๆนะแต่ด้วยเวลาที่จำกัดเราอาจจะไม่ได้สาธิตให้ได้ดูทุกด่านแต่มันค่อนข้างตรงไปตรงมาเนอะก็คือปีนปีนปีนขึ้นไปข้ามไปอีกฝั่งแล้วก็แข่งขันกันด้วยเวลา
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะถ้าประเมินคิดว่าประมาณสักกี่วินาที
เออ
อันนี้เอาจาก
โห
ทีมงานสตันท์ของเราหรือว่าวัดจากพวกเราเอง
ถ้าถ้าจากพวกเราอาจจะชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> เวลามันจะต่างกันมากใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวก่อน
โอ้ยนานไปอะ
ชั่วโมงหนึ่งยืนคิดอยู่ว่าทำดีไหมนะฮะ
อยากเห็นพี่แชมป์เล่นมากเลยอะ
โอ้โห
เออเอาไหมแล้วพี่แชมป์พี่แชมป์
มีงานต้องทำพอดีเลยครับผมโอ้ย
เออสคริปต์อยู่ในมือ
พอดีมีคนรออยู่ฝั่งนู้นไม่อยากให้เขารอนาน
อ่า เอาเหรอ
ไม่งั้นผมลุยไปแล้ว
เออเป็นพิเศษ
โอเค โอ้โห
ในเรื่องนี้ Thunderbolt
ก็ วันนี้มาเป็นเยเลน่า
เยเลนา
ก็ชอบเยเลน่ามากเพราะว่าคือก่อนหน้านี้อาจจะชอบนาตาชาโรมานอฟค่ะ
อ่
อ่
แต่ว่า
า
า
แต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเยเลน่ามีความแบบเท่มีความดิบมีความแบบ มีความดุดันอะไรบางอย่างแล้วก็ความสามารถเยอะมาก
เออ เออ
แล้วก็ชอบฟลอเรนมากอะไรอย่างเงี้ย
พิวคือเลิศ
ใช่ที่สุดค่ะแล้วก็ได้ยินว่าเรื่องเนี้ยเขาเล่นเองเยอะมากด้วย
เล่นเองคือแบบไม่มี ซี จี เนอะแบบหมายถึงว่าแบบเล่นจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออชอบแล้วก็อยากจะมีความสามารถเก่งๆแบบเขาบ้าง
เออ เออเป็นคนกลัวความสูงไหม
อ่า
กลัวค่ะ ก็เลยคิดว่าจบตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
เออไม่เพราะว่าเห็นในแบบ trailer เหมือนกันเนอะที่เขาบอกว่าอะไรนะโดดลงมาจากตึก
ถูกต้องครับฟลอเรนซ์พิวเนี่ยมีฉากเปิดเรื่องในเรื่องนี้เนี่ยเธอโดดจากยอดตึก สูงที่สุดในโลกอันดับที่สอง
อันดับสองของโลกอยู่ที่
มาเลกัวลาลัมเปอร์ใช่
มาเลเซีย อ๋อ โอ้โหแบบชั้นร้อยสิบแปดอะไรทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นการประกาศสักดาของมาเวลว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
โอ้
สูงส่งด้วย
ใช่ครับผม
สูงส่งนะฮะเรายืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ดีแล้ว
ถูกต้อง
เออใช่ค่ะดีแล้ว
มันพื้น
ค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ้าวเชิญชวนทุกคนมาให้ได้ร่วมสนุกกันตรงนี้ครับเพราะว่าสามารถเปิดให้ใครก็ได้มาแข่ง
ค่ะก็จากที่ดูทุกฐานมาแล้วอ่ะรู้สึกว่าคนที่ชอบกีฬาแนวเนี้ยน่าจะรู้สึกแบบ enjoy แล้วก็ได้มาปลดปล่อยพลังอย่างเต็มที่แน่นอนก็อยากให้ทุกคนมาเล่นสนุกกันนะคะมีแข่งแบบเป็นทีมแล้วก็เดี่ยวด้วยค่ะก็มาเล่นกันเยอะๆค่ะ
ไป ครับผมขอบคุณมากเลยครับวันนี้เนาะมาแบบว่าลุคแบบเยเล
ค่ะ
ชอบลุคอันนี้มากเหมาะมาก
น่าเลยใช่เก๋มากถ่ายรูปเยอะๆเลย
คือแบล็ควิโดว์เขามีหลายคนนะครับจริงๆส่งไปสมัครได้เลยนะว่ามาเวลพร้อมรับ
ไม่ไม่หนูหนูหนู train มาแล้วค่ะ
อ๋อพร้อมแล้ว
ใช่
นี่ไง
แอบแอบอยู่ในหนังมาเนี่ยเราอ่ะ
<laughs> ปรบมือดังกับณิชา ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นทางนี้แหละ
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยรอดูเลย
ตามเลยเดี๋ยวมันฟังนี้เลย
ไม่หยุดอะไรกันเลยนะ โอเคครับพี่แบบ
มาฮะต่อเนื่องครับทุกคนนี่ยังไม่หมดนะด่านเยอะมากจริงๆ
ไม่หมด เซอร์ไพรส์จัดเต็ม
ใช่จัดเต็มจริงๆครับแล้วก็เดินทางมาถึงอีกด่านเพราะเมื่อกี้สมมติว่าถ้าถ้าแข่งจริงก็ข้ามนี่มาข้ามนี่มาแล้วก็ต่อนี่แล้วโอ้โห และในวันแข่งนี่จะมีคนยืนหล่อมาให้กำลังใจอย่างนี้นี่คือ
แล้วมายืนทำอะไรนะแถวนี้
ทีมงานหรืออะไรเนี่ยทำไมหล่อขนาดนี้ฮะเออส่ง